สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้องๆมีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ ไลน์ Store
โจทย์ข้อถัดไปนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับก็มีเส้นลวดตัวนำอยู่เส้นหนึ่งนะครับที่มีพื้นที่หน้าตัดสม่ำเสมอนะครับก็สมมุติว่าพื้นที่หน้าตัดมีค่าเท่ากับ A แล้วกันเนาะแล้วโจทย์ก็ยังบอกนะครับว่าข้างในเส้นลวดตัวนำเส้นนี้นะครับมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านอยู่นะครับโจทย์ก็บอกค่ากระแสไฟฟ้าต่อพื้นที่มานะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลังหกแอมแปร์ต่อตารางเมตรนะครับและโจทย์ก็ยังบอกนะครับว่าเจ้าเส้นลวดตัวนำเส้นนี้นะครับทำจากวัสดุที่มีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนอิสระนะครับเท่ากับห้าคูณด้วยสิบยกกำลังยี่สิบแปดอนุภาคต่อลูกบาศก์เมตรนะครับโจทย์เขาอยากรู้ครับว่าเจ้าอิเล็กตรอนอิสระที่ข้างในเส้นลวดตัวนำเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยขนาดของความเร็วลอยเลื่อน v เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็มาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับสูตรของเรื่องนี้ก็มีอยู่สูตรเดียวเนาะคือ I นะครับ มีค่าเท่ากับ E V A N นะครับเราต้องการจะหาอะไรครับข้อนี้เราต้องการจะหา V ถูกไหมครับดังนั้นทำไงครับเราก็ย้าย E A N ลงไปหารถูกไหมครับแล้วก็สลับข้างสมการนิดนึงนะครับก็จะได้ว่า V นะครับต้องมีค่าเท่ากับ I นะครับส่วนด้วย E A N นะครับโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างครับโจทย์บอกค่า I ส่วน A มานะครับคือบอกไอ้นี่ I ส่วน A นะโจทย์บอกค่าตรงนี้มานะครับ ดังนั้นนะครับเราก็แทนค่านะครับ I ส่วน A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลังหกนะครับก็เขียนแค่สิบกำลังหกแล้วกันเนาะ นะครับต่อไปนะครับก็หารด้วย e นะครับ e มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก คูณอะไรครับคูณสิบยกกำลังลบสิบเก้านะครับ นะครับต่อไปก็คูณด้วย n นะครับ n คือห้าคูณสิบกำลังยี่สิบแปดนะครับ ก็คูณกับห้านะครับ คูณกับสิบยกกำลังยี่สิบแปดนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ ข้างบนนะครับก็ติดเอาไว้ก่อนนะสิบกำลังหกนะครับ หารนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการตัวเลขหน้ายกกำลังก่อนนะครับเอา หนึ่งจุดหก คูณกับห้า หนึ่งจุดหก คูณกับห้าได้เท่าไหร่นะหก ห้า สาม สิบ ห้า หนึ่ง ห้าได้แปดนะครับ ต่อไปนะครับก็สิบกำลังลบสิบเก้าคูณกับสิบกำลังยี่สิบแปดเหลือเท่าไหร่ครับยี่สิบแปดลบสิบเก้าก็เหลือ เก้าถูกไหมครับ อ่าโอเคนะครับก็ที่ไม่พอนะครับมาเขียนตรงนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยต่อไปเราก็เอาสิบกำลังเก้านะครับตวัดขึ้นมานะก็เป็นลบดังนั้นข้างบนจะเป็นเท่าไหร่ครับ v ก็ต้องมีค่าเท่ากับสิบยกกำลัง ลบสามหารด้วยแปดถูกไหมครับแต่ว่าคำตอบเนี่ยมันอยู่ในรูปของสิบยกกำลังลบสี่นะครับดังนั้นนะครับก็ทำสิบกำลังลบสามให้เป็นสิบกำลังลบสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสิบนะครับคูณกับสิบกำลังลบสี่ถูกไหมครับแล้วก็หารด้วยแปดนะครับโอเคนะครับสิบหารแปดมีค่าเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองห้า คูณด้วยสิบยกกำลังลบสี่นะครับหน่วยที่คำนวณออกมาได้ก็จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับดังนั้นตอบข้อไหนครับเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบกำลังลบสี่ก็ตอบข้อสองเนาะ น้องๆคนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทาง ไลน์ สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับแล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับก็ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ